ครับผมเดินเข้ามาในจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตาอีกอย่างนะครับเอ่อเราจะทราบว่าฮุนไดทำรถ เอส พี วี นะครับรถ Passenger Car นะครับรถ มี เอส ยู วี อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าด้านซ้ายของผมนะครับ เราจะมีรถ Commercial Vehicle ด้วย Commercial Vehicle คันนี้มีความพิเศษยังไง เดี๋ยวให้คุณธรณิตนะครับ เป็นคนอธิบายให้ฟังครับ
สวัสดีครับ ก็ รถคันนี้นะครับเอ่อชื่อว่า เอช ดี เจ็ดสิบสอง GT อี วี นะครับ เป็น light truck สี่ล้อนะครับ สมรรถนะ สี่จุดห้า ถึง หกจุดสอง ตันนะครับ พละกำลังสูงสุดนะครับ หกร้อยเอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เอ่อรถคันนี้นะครับเอ่อติดตั้งแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ ขนาดความจุ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ มีโหมดการขับขี่ สอง โหมดนะครับ เป็นโหมด power แล้วก็ eco นะครับ ระยะทางเนี่ยได้มากกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชาร์จนะครับเอ่อรถคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มี daytime running light ด้วยนะครับ <coughs> กระจกมองข้างนะครับจะอยู่ที่ประตูนะครับ มี cruise control แล้วก็ central lock นะครับ เป็นช่วงล่างแบบ taper leaf นะครับ ลดเสียงรบกวนขณะขับขี่นะครับ แล้วก็รองรับการติดตั้งนะครับ body ขนาด สี่จุดหนึ่ง เมตรครับ ขอบคุณครับ
ครับก็รถคันนี้ครับไม่ใช่เป็นรถสี่ล้อเล็กธรรมดา มันคือสี่ล้อเล็กไฟฟ้านะครับ แล้วเรามีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะครับ ซึ่งก็ได้เริ่มใช้งานจริงไปบ้างแล้วนะครับ รถคันนี้ครับก็เป็น commercial vehicle อาจจะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งของฮุนไดในอนาคตนะครับ